เวลาตอนนี้6 โมงเย็นนะคะทุกคนค่ะแดดยังแรงอยู่เลยค่ะ32 องศาค่ะ แดดจ้ามาก มาค่ะทุกคนค่ะทีนี้ก็ได้เวลากินแซ่บกับจูนแล้วค่ะ จูนตำซั่วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันคลิปแรกอยู่เบนิดอร์มนะคะเนาะมาเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลค่ะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง6 โมงแลงจูนตำซั่วค่ะ ขนมจีน แล้วก็อันนี้กระเพาะหมูต้ม อันนี้ก็ไอหมูย่อค่ะผักมึงค่ะกระถิน พี่แหม่มเพิ่นเอามาให้เมื่อวานค่ะ ใกล้สิแก่แล้ว มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ The time now 6 p.m. I'm going to have spicy rice vermicelli noodle salad. Come join me, come come. Very hot today. มาพี่น้อง สิรั่วแล้วค่ะ หิวหิวข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันเลยค่ะ พอสิกลับได้แล้ว เพิ่นไปเอามาให้เพิ่นว่ามันสิหำหามแก่ๆใกล้สิแก่ว่าเอาค่ะ เอาจนอยากกิน โหระพาไทย พี่แหม่มปลูกเอง เล็กหน่อยลงไปทะเลพี่น้อง ลงไปวาง5 โมงแลง จุนบ่เอาน้ำดอกเด้อฮ้อนปานนี้ จุนอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว โหระพาไทยหอมมาก เมื่อวานไปตลาดนัดกะว่าสิซื้อผักชีลาว ไปแล้วมัวจะไปซื้อสุดพอไปร้านขายผัก หมด ผักชีลาวหมดเกลี้ยงค่ะ จุนหิวค่ะ จุนเลยรั่วครับ มื้อแรกของวันนี้ มันฮ้อนหลายเมื่อคืน สองคืนแล้วเนาะค่ะ พากันเปิดประตูหน้าบ้านนอนค่ะ เปิดประตูหน้าบ้าน เปิดหน้าต่าง อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนเอามาจากปั๊มปูนา กะว่าสิเอามาให้พี่แหม่ม บัดใบมันเหลืองแล้วค่ะ ก็เลยบ่เอาให้ลาว อากาศมันร้อนมันอบ <laughs> ก็เลยไปกินเอง ใส่บักหุ่งนิดนึงค่ะ กำลังมันๆ พริกแห้งขึ้นติดฟันละ แบบ <laughs> ปอบลงค่ะ เพราะหิวมาก นี่คนใบผักชีลาว ว่าเว้าผิดค่ะ ใบโหระพากับใบนี่ค่ะ ใบอะไรเนอะ ใบแมงลัก นึกชื่อไม่ทัน เผ็ดแซ่บสะใจ มันได้จั่งซี้แหม แดดแฮง สเปนคลื่นความร้อนเข้าแล้วค่ะ คนตายหลายๆ ฮ้อนหลายไหมคะ เผ็ดร้อน สุดยอดเลย เผ็ดฮ้อน โรเมนเลสตัสค่ะ โอ้ย เคี่ยงแข้วเด้ บัดทีนี้อิหยังติดแข้วเนาะ อ่อนๆ อาหารมื้อแรกจูนก็กินเผ็ดเลย หน้าตาพยักพเยิกค่ะ ผักติดฟัน มีแบบแก่จักหน่อยอยู่ค่ะ อยู่บ้านเนาะค่ะ กินจั่งซี้เลย <laughs> เอาแข้วใส่ แล้วก็หูดขึ้น ลืมแล้วว่าที่นี่ <laughs> พี่แหม่มขา ขอบคุณมากๆ ค่ะ คันได้มาเดือนหน้า กะสิแก่พอดีค่ะนี่ ตอนนี้กำลังมัน กำลังพอมันๆ ค่ะ <laughs> วิถีอีสานค่ะ <laughs> กินแบบนี้เนาะบ้านเรา เด็กน้อยกับน้ำนี่เข้ากันดีคักเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าเด็กน้อยชาติใดก็ซ่าง มักน้ำคัก เล่นจนโตดำก็บ่ยอมขึ้นจากน้ำ แดดแห้งๆสิ แต่ว่าน้ำเย็นไหมจ้ะ ขึ้นจากน้ำปุ๊กปากสั่นพู้นแหล้ว มันเพลินเลยค่ะ กิน <laughs> กระถินแบบนี้ บ้านจูนเอิ้นผักกระเฉดเนาะค่ะเนาะ คันกระเฉดที่อยู่ในน้ำก็เอิ้นกระเฉดน้ำ มันมากเลย มันสิแกะยากหน่อยหนึ่ง เพราะมันบ่ได้แก่คัก จูนคิดว่าคันเป็นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่า กระเฉดเทศไหมค่ะ เพราะมันหน่วยใหญ่ เพราะกระเฉดบ้านเฮาสิหน่วยน้อยกว่านี้ รัวปังๆ ผักบุ้งนี่จูนสิเลือกเอาอันดีๆ ไว้จะผัดค่ะ คลิปก่อนหน้าที่จุนเอาลงไปอะค่ะ คลิปที่วัวกระทิงไหมค่ะ นั่นแหละ จุนถ่ายอยู่หม่องสุดท้าย ที่เวลางัวเขาแล่นยามมื้อเช้า เขาต้องมาเก็บไว้หม่องนั่นค่ะ ภาพอยู่ข้างในน่ะ คนสิบ่ได้เห็น ต้องซื้อตั๋วเข้าไปเนาะค่ะ แล้วคนก็บ่ถ่ายทอดไหมค่ะ บรรยากาศข้างในนั่น เพราะมันเป็นจุดสิ้นสุดของวัวกระทิงที่แล่นเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็สิเก็บไว้ มีคอกอยู่นั่น งัวกระทิงยามมื้อแลงก็สิมีออกมาเล่นกับมาทาดอร์เนาะค่ะ สุดท้ายเขาก็ฆ่ามันนั่นล่ะ จุนก็อัด แต่ว่าจุนบ่ได้เอาเผยแพร่ค่ะ เพราะว่ามัน จุนเบิ่งเทื่อนั้นแล้วจุนก็สะเทือนใจแล้ว จุนก็บ่เบิ่งอีกเลย จุนบ่เบิ่งเขาต่อสู้วัวกระทิงอีกเลย เบิ่งแต่เขาแล่นค่ะ นี่โตนสาดมัน เฮาเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ มาเห็นแบบนี้เฮาก็สงสาร มันเป็นเทศกาลของเขาล่ะค่ะ มีมาหลายปีจังซี้ แต่ก็อดสงสารบ่ได้ หน่วยแก่หมดแล้วพี่น้อง สิเล็มกินแบบนี้ รัวๆ ปังๆ โอเคจ้า ทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ คลิปกินคลิปแรกอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ